คลาสสีได้เลย ตอนนี้เราคือสีแสดแล้วนะคะ
จับมือเป็นวงกลมรอบสนามได้เลยนะคะ คล้องแขนกันได้เลยนะคะ ถ้าหนึ่งวงไม่พอซ้อนวงในได้นะคะนิสิตซ้อนในได้เนาะ
ไม่พอ ซ้อนสองได้นะคะ
โอเคนะคะ
โอเคซ้อนข้างนอกได้นะคะสองวงนะคะ ถ้ามันแน่นเกิน ตอนนี้พอเราแข่งกีฬาเสร็จเราก็จะจับมือร่วมกันนะคะ
เอาถุง
เราก็ต้องรู้ยางนะรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะคะ
ดำใส่
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเป็นสีแสดร่วมกันแล้วนะคะ
โอเคขอเพลงหน่อยค่ะ เราร้องเพลงไปพร้อมกันนะคะ
เดี๋ยวรอสักครู่
พวกเรา มาชุมนุม
ร้องเพลงตามได้นะคะ
ต่างภูมิใจ รักสมัครสมาน ล้วนมี จิตชื่นบานสรานเริงอยู่ ทุกผู้ทุกนาน อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวรักษาสี ทุกสิ่งประสงค์ตรงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ใด จะประสงค์มี รวมใจภักดีก็ปราบจอมสยาม รัก ยังมีเดียวยามยามนั้นเชิญก็ได้ วาย เป็นใจเดียว ราชสี ทุกสิ่งประสงค์ตรงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ที่หนัก ก็จะเบาคลายที่อันตราย ก็จะขัดขวางจะลดละ เมตตา
ใจเดียวราชสี ทุกสิ่งประสงค์ตรงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
เป็นภาพที่สวยงามจริงๆนะคะ เป็นภาพในประวัติศาสตร์นะคะ ในครบรอบ 42 ปีคณะพยาบาลของเรา
ใจ จะเส้น ด้วยสา
ขอบพระคุณนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วก็นักกีฬาทุกคนนะคะ ก็หวังว่าวันนี้จะกลับไปด้วยกล้ามเนื้อ อย่างเข้มข้นนะคะ ก็มีโอกาสดีนะคะ ก็เป็นพิธีปิดนะคะ กีฬานัดนี้นะคะ
ตบมือให้เลยค่ะทุกคน
เก่งมากมากๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะออกนอกสนามใครที่ทำบาดเจ็บก็อาจจะไปขออภัยกันนอกรอบได้นะคะ แล้วก็ในกิจกรรมสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ในปาร์ตี้นะคะ ฉลองวันปีใหม่นะคะ เริ่ม 16.30 นะคะ เริ่มลงทะเบียนนะคะ เดี๋ยวก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ไปแต่งหน้าแต่งตัวนะคะ เพื่อเจอกันในงานเลี้ยงคืนนี้นะคะ A Star Like Dream นะคะคอนเซ็ปต์อาชีพในฝันนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
สีเขียวอ่ะสีเขียวไม่ถ่ายแล้วเหรอคะ?